สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยนะครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเรานะครับ คุณเศรษฐาทวีสิน ก็ทำงานทุกวันเลยนะ แล้วก็ทำงานเข้มแข็งมากนะเอาจริงนะ แล้วท่านก็มีภาวะผู้นำครับท่านค่อนข้างจะดุนะเห็นพลเอกประยุทธ์ดุแล้วนะผมว่าเศรษฐาดุกว่านะครับผมเพราะท่านเป็น CEO นะ ท่านเคยดุลูกน้องโดยเฉพาะถ้าเป็นภาคเอกชนนี่มันจะดุง่ายกว่าไง ถ้าเป็นภาคราชการบางทีก็ต้องเกรงอกเกรงใจกันบ้างนะ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับจะดุหรือไม่ดุก็เรื่องของท่านแหละนะครับขอให้ผลงานเข้าทางประชาชนขอให้มีอะไร เกี่ยวกับ กระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรานะครับโดยผมว่านายกเศรษฐานะมีความกล้าหาญชาญชัยนะที่ทำเรื่องนี้นะผมว่าไม่มีนายกคนไหนกล้าทำหรอก เรื่องอะไรครับเรื่องเปิดขยายเวลาเปิดสถานบริการ ถึงตี 4ครับ อันนี้พูดกันมานานแล้วนะ แล้วจริงมันมีประโยชน์กับเศรษฐกิจนะ เอาจริง จริงๆแล้วผมเสนอให้เปิดแม่งได้24ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยเพราะว่ามันอยู่ที่คนจะไปกินไงเข้าใจปะ เกิดมันจะไปแดกเหล้า กันตอนเที่ยงก็เรื่องของมันหรือเปล่าวะไม่รู้นะผมว่าคิดอย่างนั้นก็เปิดไปใครจะไปแดกเหล้า ตอน 7 โมงเช้าก็เรื่องของมันหรือเปล่าวะ นะแดกเหล้าใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปแดกเหล้าก็เรื่องของมันหรือเปล่าวะมันอยู่ที่จำนวนมันจะขายได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับโอเคแต่นี่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับก็เปิดถึงตี 4แต่มันไม่ได้เปิดทั้งประเทศไง มันแค่ลองเชิงอ่ะจริงๆมันต้องเปิดทั้งประเทศดิวะ มันเปิดที่กรุงเทพมานะเปิดที่เชียงใหม่ แล้วก็ชลบุรีแล้วก็ภูเก็ตเอาแค่4จังหวัดก่อนนะเขาก็เรียกผู้ว่า4จังหวัดมานะ ผู้ว่าก็มีชัชชาติด้วยแล้วก็เชียงใหม่ชลบุรีภูเก็ตก็เรียกมานั่งคุยกันก็มานั่งแล้วฟังคำสั่งนะครับพวกผู้ว่าก็มีสามารถจะไปต่อกรอะไรนะครับก็มีผู้ว่ากทมเท่านั้นที่จะต่อกรได้แต่ผู้ว่าเชียงใหม่ชลบุรีภูเก็ตก็ต้องนั่งครับผมครับผมครับผม อย่างเดียวนั่นแหละครับ แล้วก็มีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงมหาดไทยนะแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็มาพูดคุยกันมาประชุมกัน ผมเสนอนายกเศรษฐานะไอ้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา คือ มันไม่ถูกที่แหละครับ คือท่องเที่ยวมันก็ท่องเที่ยวไปสิครับกีฬามันก็กีฬาไปสิครับมันมาเกี่ยวอะไรว่าท่องเที่ยวและกีฬาครับแล้วคนที่มาเป็นไอ้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะ ส่วนมากมันก็ มาจากกีฬา มาจากพละกรมพละศึกษาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันมาแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องท่องเที่ยวไงเข้าใจป่ะ แล้วมันเป็นท่องเที่ยวและกีฬา และส่วนไอ้พวกท่องเที่ยวมันก็ไม่ค่อยได้มานะไอ้ท่องเที่ยวมันก็ไปอยู่ททท ทททมันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยว เข้าใจป่ะมันก็มีทททแล้วแล้วมันก็มีท่องเที่ยวและกีฬาแล้วแล้วตกลง มีทั้งสองหน่วยงาน การท่องเที่ยวก็ไม่เห็นพัฒนาหาเหวอะไรขึ้นมาเลย นะในจังหวัดนะก็มีแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่อีเวนต์ก็เท่านั้นเอง ก็จ้างอีเวนต์ทำกิจการนู้นกิจการนี้ถ่ายรูป ลงเฟซถ่ายรูปส่งเจ้านายก็เท่านั้นเองหรือเปล่าวะมันมีอะไรอ่ะกีฬาความเป็นเลิศมีไหมอ่ะ แล้วท่องเที่ยวมีคนมาเที่ยวมากขึ้นไหมอ่ะ ทำกิจกรรมไป โครงการนี้5 ล้านแล้วมีตัวชี้วัดอะไรไหมล่ะ อ่ะก็มาจัดกันไปก็ร้องรำทำเพลงกันไปแสดงแสงสีเสียงกันไปก็เล่นกันเองผู้ว่าแม่งก็มาเล่นรองผู้ว่าก็ต้องมาเล่นคนนู้นคนนี้ก็ต้องมาเล่นผมอาศัยมีเส้นหน่อยก็พอได้เล่นมั่งถ้าใครไม่มีเส้นก็ไม่มีสิทธิ์หรอกมึงก็ได้นั่งดูไอ้โต๊ะเก้าอี้พลาสติกอ่ะไอ้โต๊ะโซฟามึงยังไม่มีสิทธิ์ได้ไปนั่งดูเลย อ่ะนี่แหละครับ คือ เปลี่ยนนะเปลี่ยนแม่งแยกแยกอ่ะไอ้กระทรวงท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวไป กระทรวงกีฬาก็กีฬาไปกระทรวงกีฬาก็มีกรมต่างๆกรมความเป็นเลิศกรม อาวุโสกรมหาเหวอะไรก็ใส่เข้าไปไอ้ท่องเที่ยวก็เอาท่องเที่ยวอย่างเดียว หรือไม่ก็เอาไปยุบไปรวมกับททท.อะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้นะ มันไม่ใช่หรอกแล้วชื่ออะไรวะท่องเที่ยวและกีฬาบ้าเปล่า ก็ไม่ได้เรื่องอ่ะบอกให้ อ้าว สรุปเขาก็ประชุมกันก็ไม่ได้ประชุมอะไรก็ฟังอ่ะ มานั่งฟังนายกโมนั่งฟังนายกสั่งการอ่ะเพราะจะ มาต่อกรอะไรได้อ่ะ แล้วมันมีรัฐมนตรีมาไหมอ่ะมีไหมไม่มีนะ มันต้องมีรัฐมนตรี ท่องเที่ยวนะมันต้องมีรัฐมนตรีมหาดไทยมาด้วยนะ ไม่มีนะผบ.ไม่ต้องมาหรอกต้องใส่ส่งใครมาก็ได้มั้งรองก็ได้มั้ง ปรากฏว่าเขาก็ ตกลงเป็นมติแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะกระตุ้นการท่องเที่ยวนี่ผมเห็นด้วยนะ และไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวนะ ก็นักท่องเที่ยวในประเทศด้วย นะพอเปิดระยะเวลายาวขึ้นก็ทำให้คนที่ทำอาชีพนี้ก็มีการหาเงินได้มากขึ้นก็ถูกต้อง นะเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศ นายกเศรษฐาเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้กินข้าวเร็วอ่ะเขากินข้าวตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไงก็เลยเปิดพอปิดตี 2มัน ก็ได้ใช้เงินน้อยได้แดกกันน้อยอ่ะ อาหารก็น้อยลงอ่ะนี่ก็เป็นความคิดของท่าน นะ ก็ไม่ได้เน้นสถานบริการอย่างเดียว สถานบริการคือร้านขายเหล้าอย่างเดียวเน้นร้านอาหารร้านอะไรด้วยมหาดไทยก็ดูแลกันไปแบ่งพื้นที่โซนนิ่งอะไรก็ว่ากันไป นะ ก็ดูแลกันไปก็เท่านั้นแหละครับ ก็ดีก็เอาไปก่อน4จังหวัดจริงๆมันแม่งต้องทุกจังหวัดแล้วครับ ตี 2มันน้อยไปมันยังจะไม่ทันได้เมาอะไรกันเลย แต่ในเมื่อเราขยายปุ๊บเราก็ต้องถือโอกาส ดำเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องเมาไม่ขับมั่งอะไรบ้าง ก็ต้องเอาจัดการเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ไม่ขยายอย่างเดียวเลยแต่ถ้ามันขยายยาวๆนะ รถพยาบาลรถกู้ภัยไม่รู้นะ ถ้ายาวๆนะบางทีมันก็ดีนะเพราะว่าถ้ากินเหล้ากำลังมันไงพอตี 2ปิดแม่งมันยังไม่ส่างไงแล้วมันเมาไม่ขับรถเนี่ยถ้าปิดตี 4นะพอถึงตี 4มันส่างเมาแล้วเข้าใจปะ มันก็ขับรถได้ นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวก็จะหาว่าไม่เชียร์เลย ด่าแต่เศรษฐาเศรษฐาไอ้แฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็เป็นขี้หน้าผมนะอะไรวะด่าแต่เพื่อไทยด่าแต่เศรษฐาอ่ะก็ชื่นชมบ้างนะครับมันถูกจริตกับผมอ่ะถูกหรือผิดผมไม่รู้หรอกเพราะผมมันสายเทาอยู่แล้ว ก็ดี ก็เปิดกันดีๆอย่าเปิดตี 4เลยเปิดแม่งถึงเช้าไปเลย7 โมงเช้า มันจะได้ทำบุญกันด้วย มันก็ได้ใส่บาตรกันด้วยไงยิ่งร้านเหล้าอยู่ติดถนน พอพระบิณฑบาตมันก็ไปใส่บาตรกันก็ดีอ่ะใช่ปะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ฟังเรื่องเบาๆกันบ้างอย่าไปซีเรียสเคร่งเครียดกันมากนักเลย จะดีที่สุดนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองพิษณุโลกนะครับเจ้าพ่อปู่หลักเมืองเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเพราะพิธี ตั้งศาลนี่เป็นพิธีที่พิธีใหญ่แล้วก็มี คือทำพิธีแบบ ขลังอ่ะเข้มขลังมากๆเลย ครับที่อยู่ใจกลางพิษณุโลกนะครับขวามือผมศาลากลางข้างหน้าคืออำเภอเมืองนะฝั่งนู้นตรงข้ามก็เป็นวัดใหญ่ นะครับผม พระนเรศวรอยู่ข้างขวานี่ มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้จะพลิกชีวิตของพวกเราได้นะถ้าเราอ่านคือทำอะไรก็ตามนะครับ จะทำธุรกิจทำอะไรนู่นนี่นั่นนั่น มันต้องมีศรัทธาครับหนึ่งศรัทธาในตัวเอง แล้วทำไมเราจะสร้างความศรัทธาตัวเองได้ล่ะมันก็ต้อง มีเทคนิคเลยครับใช่ไหมโดยเฉพาะคนที่จิตตกอ่ะ ก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้นะ290 บาทแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะเอาเงินไป เอ๊ะทำไมได้บุญน่ะมันไม่ใช่ได้ทานเอาเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลครับกองทุนนี้ก็ ไป ดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัดเอาแล้วบุญยังไงบุญผม ก็เอาเงินนี่แหละครับไปใส่บาตรทุกวันนะครับก็ได้บุญด้วยทั้งได้บุญทั้งได้ทานด้วยอ้าวมาซื้อกันหน่อยครับ แล้วอย่าซื้อเล่มเดียวครับซื้อหลายๆเล่มใกล้ปีใหม่แล้วก็ซื้อไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือน้องๆก็ได้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ นะจะได้ช่วยผมได้ซื้อเยอะๆผมตั้งเป้าไว้ปี 2567 พอจบธันวาปุ๊บจะขายได้ 10,000 เล่มเลย ทีเดียวนะครับช่วยซื้อกันด้วยนะครับผมติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ เรา ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับมีกล้วยตากบางกระทุ่มมีมะขาม กวนมะพร้าวกวน กล้วยกวนนะครับอร่อยมากๆมีบ๊วยสามรสซึ่งไม่มีเม็ดเลยนะแกะเม็ดออกมี มะเขือเทศอบแห้งโอ้โห แต่มะเขือแม่นี่ต้องคนชอบหวานหน่อยๆนะมันจะหวานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหวานของมะเขือเทศอยู่แล้ว นะแล้วก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลูย่อมนตาแล้วก็ยังมีกระถางครับสวยมากกระถางแคนตัสเป็นงานศิลปะจริงๆพร้อมทั้งมีพระพุทธิราชรุ่น666ปีทวีโชคเป็นพระบูชาแล้วก็พระเหรียญซึ่งลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างครับ เข้าไปดูแล้วก็ช่วยซื้อผมด้วยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงถ้ามีความสุขขอให้บ้าคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ